ได้ก็ไฟพอดี ปลามันเสีย
เที่ยวหยัง
เลิก
ปลาปลาอ่อย
อื
อุ้ยปรากฏบัดเนี่ย
ม
ขึ้นเบิด
ได้ปรากฏ
ได้ปรากฏบัดเนี่ยบัวบัดหนึ่ง
เราอยู่ดีๆเด้อ
คือพ่อนนี่คือรุ่นหมดคู่รัดคู่นั่งหน่อย รุ่นพ่อบอกกันพ่อเป็ด
นั่นนั่นเอ้า
อืมมาแล้วตัวใหญ่
ฝายแป้งครับ
ไปแป้ง
ปลาอีแป้งหรือว่าไอปลากระมังครับเอิ้นๆตาม ไอ้ที่เคยได้ยินนะครับปลาอีแป้งหรือปลากระมังนะครับ
ทั้งบ้านเขาเอิ้นปลายแป้ง
อืม ปลาบ้านบ้านบ้านเฮาเอิ้นนั่นปลาอีแป้งนะครับ
บ้านของ
เอากินกับน้องกันห้องเป็นกันเลิศ
เอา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 นี่เก็บมันออก
เดี๋ยว
ตัวงามๆเหมือนตัวเดียวก็มันกับตัวงาม
ตัวไข่
โอ้ได้ปลาครับตัวงามอยู่นี่
แต่ตัวใหญ่
นะครับกดอัดบ่ทันมึงไปนั่งเซาเมื่อยครับ เออ ปลากระตัวงามดีอยู่ครับในช่วงนี้ ปลาก็เริ่มมาครับ ในเวลาปลางดกะช่วงเที่ยงคือเก่าครับ
โอ้ย
ๆเนาะนอกสีไม่ได้สีตาย
มันตายแล้วออกน้ำมันก็ตาย
อ่าอู้ สาม สามสี่ตัวครับตัวที่สี่ตัวน้อยๆนึงดอกครับ
น้อย
ปลาคะใส่จังซี่ก็จะเอาไปเฮ็ดปลาแดกนะครับเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดอันนี้ตัวใหญ่แน่กะ ไปแพ้ครับตากแดด
เก่งนะจับปากเลยเนาะ
โอ้ยสิเสียให้ยาก ไม่ยากแต่ว่า ขายยี่สิบบาท พอกันไทยเดียวกัน
โอ้ยได้
โอ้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 ได้ละได้ละ โอ้ปลาตัวไข่อยู่ครับตัวนี้
จะไง
ก็มันเป็น
เอาไว้ไม่ผู้เอาที่เอาดอก
เอออีแม่
เดือดกับบ่มีซะเนี่ย
อืมเนาะ
ประเด็นไปซื้อแล้วประเด็นเขาเขาแม่มาไปบ้านย่าเขาล่ะ
เนี่ย
เออเครื่องนึงเขาก็ไว้เครื่องนึง ไปตาล่องขั้วไปทาง
ใจ
ปลาข่อย
โอ้ย
เนาะนอกถึงไม่ได้ตีตาย
มันตายแล้วออกกินน้ำมันก็ตาย
อ่าอู้ สาม สามสี่ตัวครับตัวที่สี่ตัวนี้น้อยนึงดอกครับ
น้อย
ปลาคะใส่จังซี่ก็จะเอาไปเฮ็ดปลาแดกนะครับเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดอันนี้ตัวใหญ่แน่ก็ ไปแพ้ครับตากแดด
เก่งนะจับปากเลยเนาะ นี่คือ นี่คือพวกที่คือที่เห็นไหมบ่หนีลุง
วันนี้
มันหวยมันเหม็นใส่
นี่นี่มันสะดุ้งเลย
มันสะดุ้งน้ำเขา
แม่ มันล่องไป
มันแสดงว่ามัน
นั่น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 
ปลาอย่างที่เป็น
ปลาหยังล่ะย่าคือจังเป็นแปลกๆบ่เคยเห็น
บ่รู้
จัก
ก็ปลาอย่าง
มาป่าอีไทยกับพ่อแม่
ว่าเป็นหางดำ
ตัวนั้นคือว่าเอา
เป็นปลานกเข้าหรือพวกนกเสือ นกเข้านกเขาก็บ่
นกเขา ปลานกเข้าหลายพันป่าอยู่เนี่ยเนาะ
มองอันเจ้าใส่ปลาเนี่ยเขาว่ามันไก่คนเดียว
ใจลูกกันเราลงมาแบบนั้น
ยังไปอีกแน่ ย่านร่มดอก
ค่อยดูล่ะ
งอกมากค่ะแม่ข่อยบินข่อย
เจ้าลูกก็ได้กับเบาหวาน
บ่ได้ดอกเฮาเบาหวานนะปวดที่แต่ซ้ำนี่ก็จะบ่ไปโยกกับปวด
แล้ว
น่ะ
ๆอืม
อืม
ตัวนั้นคือว่ามันหล่นแล้วนะมันคัน
แต่เที่ยวอ้าวเนี่ยพี่
โอ้ยออก
เบิ่งแม่สมบอก
โอ้ ยบ่ได้กินปลาซิวอ้าวแล้วก็ยังตะกี้ตาย
เนาะ
ยามใดก็ไปขายขายให้ได้ปลามาก็ไปขายบางหันไปแต่หน้าเอาไปบ้านสุดท้ายบ่ได้ขายให้ ที่ใกล้ก็ขายให้
อืม
ก็ดีดี ไปยังไม่ยกสะดุ้งสิ ได้บ่
ได้เก็บ ปลาแดงงามแต่ร
ยายนาง
งามหอดรถ อืม
แม่ของหลานไม่ใช่ตัวยังไงนะแม่ จ้า ของหลานไม่ใช่ปลาเขาซอย เนี่ย เออ เอ้าของแม่คือได้ตัวน้อย ไม่ใช่บาทแล้วโตสองโตสามโต
อยู่อยู่ในในนั่นช่วงป้าอ้อยพุ่นล่ะ
นี่ล่ะ
นี่อยู่ในพดเว้ย อืมอืม
อืม
อืม
ก็สองตัวครับ ปลาละตัวสองตัว ได้เก็บก็ดีครับพอได้เก็บเนาะพอได้เฮ็ดปลาแดกครับในช่วงที่น้ำสายหลักมันยกบ่ได้นะครับถ้าเพิ่นมายกจั่งยืนยกจั่งซี้มันยกบ่ได้หรอกครับน้ำสายหลักน้ำพองนี่ ก็ต้องมาน้ำสายรองจั่งซี้ล่ะครับ
อ๋อ
พอยกได้แหน่จักหน่อย
โอ้ ตั้งของพวกตันพ้องซอยตายผ่าน อืม มันเลยพอดี
หมู่บันหมู่บ้านกวนบัด
ไอ้แรง ยามัน
อ่านะครับ มาอีกตัวหนึ่งบัดนี้
ไปเฮ็ด ยูทูบ ใส่ เอาเสียงดังบ่เป็นหยัง มีเสียงแทรกเข้าไป ดีก็มันมี เสียงเขาเว้ากันมันเป็นบ้านๆธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
มีหลายมันผู้เบิ่งกับเบิ่งบ่มัน
เดี๋ยวเราไปตลาดเลยเนาะโอ้ยที่สำคัญไปเจอขายของไม่ค่ะกันแล้วนู่นนี่นั่น
อ่าได้ ตัวหนึ่งครับ ปลาสร้อย นะครับก็ดีอยู่
โยมันบาทละโตสองโตแต่มันก็ บาท เจ้ามาทาง ว่าเพิ่นทาง ยก อืม
อืมได้ปลาแล้วครับ
แต่ละโตบ่ขาด
ว่ามันก็เป็นแต่เงี้ยเลย
แต่ละโตมันใช้ก็ยกแรงแรง
เอาพี่กับน้องกันห้องใส่กันเลิศ
เอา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 นี่เก็บมันออก
เดี๋ยว
ตัวงามๆเหมือนตัวเดียวก็มันก็ตัวงาม
ถูกใคร อีแม่อย่าเป้าเอาออกให้เขา
โอ้ได้ปลาครับตัวงามอยู่นี่
ตัวใหญ่
นะครับกดอัดบ่ทันมึงไปนั่งซ่อมไงครับ เออ ปลากระตัวงามดีอยู่ครับในช่วงนี้ ปลาก็เริ่มมาครับ ในเวลาปลางดกะช่วงเที่ยงคือเก่าครับ
หยังแค่บ้านเนี่ย มาหยัง
เอามาไม่เล่นน้ำ
อุ้มหมาถึงน้ำน้ำด้วย อุ้มหมาถึงน้ำน้ำด้วย
นั่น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 
ลงมา
เอาปลากระได
มาเศร้าเต้น
อยู่บ้าน กำลังมากำลังมา
โอ้ยป่าบ่
นั่นครับ บาทละตัวก็ยังไคครับดีกว่าบ่ได้เนาะออกมาแล้วบ่ได้ก็ มันก็เมื่อยครับผม
ใหญ่ก็อยู่ ลองเอามาเห็นแล้ววันนี้ว่าไปบ่เห็น กายโยกมันใหญ่กว่าคน
ยกบ่ขึ้น
คนบ่น้อย เห็ดค่อยบ่เห็น
ลูกมันยังเกินที่มันนู่น มันยังนั่นอะไรวะหาหมู
นี่นะครับมื้อนี้ก็มีกองเชียร์หลายท่านนะครับ พูดอะ รถเต็มอยู่ครับผู้ยกสะดุ้งมีอยู่สองคนหนึ่งครับ ผู้มาเชียร์กันหลายคนครับ ต่างคนต่างมาเบิ่งเนาะช่วงนี้ เฮ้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  สองตัวครับ
ได้ผูกไว้ล่ามไว้เพิ่นเพิ่นขนาดสะดุ้งเนาะ เยอะ เออแม่นี่ดีคือ ไปไงมันดำหมดคนนึงหันไปแล้ว นี่สาขนาดยี่สาหาตัวยังบ่บ่อนแห้งเด้อ หลายบ่แห้ง บ่แห้งปานใดเด้ปลาใหญ่ เดี๋ยวแต่มันสวกมา เพื่อนยังว่ามัน เอาอันหันยี่สิบเลยกับของอีอัน
อืม
เอาเอาเอา
เออเดี๋ยวมันก็ไปนั่นละไปมุ่งนั่นละเลี้ยวไปหันแล้ว น้ำมันไหลไปนี่
เสียงปลาไหม แต่ก็ได้ยินนี่แหละ ปลาห้อง
เสียงปลาอยู่พ้องยังสิคักนั่นแหละ โอกวากโอกวากโอกวากอยู่แหละ อยู่นี่มันยังหน่อยมันยังฮ้องเป็นจังหวะอยู่ อยู่พ้องดังคักกว่านี้ดังอยู่เบิดมื้อถ้ามันขึ้น
เอาคนละมุดสิมาหมดเลย ป้าอ้อยขึ้นมาสิมาหมดแล้ว เลี้ยวรถลงไปหันก็สิว่า บาดนี่เงียบ
มันจะมาเป็นบาท
ว่าหันมันสิติดมันสิเบิ่งออก
จ้า
อ้าว หันละตัวครับมีปลาตัวนี้แหละครับที่ผมสงสัยเนาะว่าจะเป็น
ปลาลาม
รังดำๆนะครับ
ปลาลาม เพิ่นเอิ้นปลาลาม
อืมปลากวาลามเนาะ
มันจะเก็บที่ที่
แต่ว่ามันแห่งตัวบ่ใหญ่ลายมันบ่ทันได้ชัดเนาะ
มันจะเนื้ออ่อนกว่าปลาสอด
เนื้ออ่อนแซ่บ
เก็บที่ที่แล้วก็เนื้อสิอ่อนกว่ากันก้างก็บ่แข็งกว่าปลาสอด
เว้าง่ายๆโดยรวมแซ่บกว่าปลาสร้อย
แซ่บกว่าปลาสอด อ
นั่นนั่นนั่นืนั่นโอ้สามครับสามตัว
ม ปลาลาม
ปลากวาลามครับ
ปลาลามเนี่ยปิ้งแซ่บ เนื้ออ่อน
บ้านผมเอิ้นปลาไอ้ปลาควาลามครับ ปลาควาลามปลาอีไทยคนละคนละอย่างเนาะ
แม่น
ครับ
อีไทยเฮาก็เอิ้นอีไทยอยู่
อืม
ปลาลามก็คือ มันก็ตะกรุดปลาสร้อย
อืมทางอื่นเอิ้นอิหยังนะครับก็ ลองคอมเมนต์มาเด้อแต่ว่าผมบ่เห็นตัวปลานะมันมันมันอยู่ไกลนะครับผม สิน้ำมันเหมาะหม้องนี้สิเป็นหม้องน้ำบ่แรงมันเลยปลาสิพักนะครับ นั่น
อืม แล้ว
ครับได้ปลา กวาลามน้อยนะครับ
นี่แต่ปลาค่อยล่ามหน่อยเนาะ
อ่า
ไอ้แป้งใส่ใส่คือบ่มาถือ
มีแต่หินเด้เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่
โอ้ มันบ่แม่นแตน มันบ่แม่นแตน
นั่น
ตัวเดียวแล่นอ้อม
ตัวเดียวแล่นอ้อมสะดุ้งอยู่
ออกชั่วอยู่นี่ล่ะ สัตว์ไปอ่ะ
รถมา อืมปลาโดด
อืม
อ่า รถเที่ยวดีเนาะเส้นนี่
เขาก็จัดงานแบบ แบบอะไรเขาขายของอะไร
อืม ฮะ
เส้นไปเขื่อนอุบลรัตน์ ทาง
รุ่นพวกตัวบ่นะ
ด้วยความนี่สิรุ่นหมดคู่รัดคู่นั่งหน่อย รุ่นพ่อบอกกันพ่อเป็ดนี่ละ
นั่นนั่นเอ้าอู้
อุ้มมาแล้วตัวใหญ่
ปลาอีแป้งครับ
ไปแป้ง
ปลาอีแป้งหรือว่าไอ้ปลากะมังครับเอิ้นๆตาม ไอ้ที่เคยได้ยินนะครับปลาอีแป้งหรือปลากะมังนะครับ
ทั้งบ้านเขาเอิ้นปลายแป้ง
อืม ปลาบ้านบ้านบ้านเราเอิ้นนั่นปลาอีแป้งนะครับ
บ้านผมบ้านบ้าน
มื้อนี้บรรยากาศก็เป็นฟ้าครึ้มๆครับแดดบ่บ่ค่อยมีครับมื้อนี้ ฝนรินน้อยน้อยครับตั้งแต่เช้าพู้นล่ะ สวยมาก็บ่บ่เห็นรินแล้วครับ อืม สะดุ้งเต้นยึบมื้อหนึ่ง
เสียงเป่าห้องว่ามันอยู่พ้องนะ อืม
ผู้ใดคือเสียงน้าหนู เป็นเสียงน้าหนูป่ะ จ้า <laughs> มาเจ๊แต่เจ้าบ่ได้ การ นั่นอยู่ก็ได้อยู่ เออ <laughs> เจ้าว่าจะได้ยินเสียงเจ้าเว้าล่ะ มันก็เลย เบิ่งเบิ่งอยู่
อืม ได้บาทละตัวครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิเที่ยงแล้วก็จั่งท่าเบิ่งกันครับว่าคันฮอดเที่ยงก็สิเป็นจั่งใดเนาะ
แต่หลายไป
ก็สิได้อยู่ดอกสองโลสามโลนี่ล่ะ
โอ้
มายกหมองใดนี่
บ่มีหม่องยกแล้วข่อยว่าสิมายกหม่องนี่ล่ะมันมันน้ำหลายโพด
น้ำหลาย
ใต้สะพานเอา
กันมาแต่ตื่นขึ้นกันมาโลด หมู่บ้านฉันก็มาเอานี่ล่ะ สิได้เป็นยี่สิบเอ็ดโลอยู่ดอก
ป้าดโถ
แต่ว่ามื้อนี้มันคือข้างๆ
อืม
เรียอยู่
บาทละโตครับปลาน้อยปลาใหญ่ ถือคะกันไปครับ
ปลาน้อย
ยกแล้วยกแล้วเป็นจังไดครับบัดนี้ นะเอ้า
รอดนะ
มันมันรอดเด้
เราทำมันตีวิธีดังกี้
นั่นนั่นนั่นน่าสองตัวครับ
ตรงข้างหลังงานไปนั่งอย่างนั้นเป็นไร ถ้าไปนั่งตรงนั้น
เอ้า นั่นอู้อู้อู้ ปลาอีหยังเนาะหางแดงเนาะ
ปลา ปลาไทย
ปลาอีไทยเออเออแม่นปลาอีไทยครับ
ปลากระดี
นี่แหละครับถือบาทหนึ่งก็ถือรวมๆกันครับเป็นปลาหลาย ชนิดหลายขนาดครับ มันยกอยู่แม่น้ำเป็นว่าง่ายๆเป็นแม่น้ำสายรองครับบ่ได้เป็นสายหลัก คืออย่างน้ำพองนะครับ
มันบ่เป็นแม่น้ำหรอกมันเป็น
ย่างก็ยกอยู่นี่แหละครับผม มีแต่แต่ปลาน้อยครับหัวก็ถูกว่าตัวหนึง นะครับ พอช่วงเที่ยงมันก็งดแล้วนะครับปลางดแล้วนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศ ฟ้า ครึมๆครับบ่มีเมฆบ่มีฝน ฝั่งตรงข้ามก็ โอ้ น้ำท่วมป่าอ้อยไปเบิดครับ เป็นไดน้อยายครับ เป็นจั่งใดยกซื่อๆนี่
ตัวน้อยๆ
<laughs>
สามตัว มันอันข้างอุ้มเลยยกบ่ได้
อ๋อครับ นี่นะครับผม นี่บรรยากาศน้ำนะครับกับป่าอ้อยนะครับ ก็มีป่าเก็บเห็ดพูนนะครับทางใน เป็นหม้องเก็บเห็ดเนาะพู้น อันนี้ก็เป็นภูเขาครับ อ่า น้ำ เอ้ย ภูเขาอั่น ภูเวียงครับ หม้องเก็บ หม้องหาหน่อไม้ หม้องหาเห็ดครับ แต่หม้องเนาะ เป็นบรรยากาศครับ นะครับผม คันมาคลิปนี้เนาะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในเด้อครับผม ที่สำคัญคอม